สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพบรักทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาใน Pickadeck หัวข้อที่ว่า วันนี้สิ่งที่คุณหวังอยากจะได้จะสำเร็จแล้วก็ได้ไหมนะคะ ไม่ว่าคุณจะหวังอะไรนะ ขอให้คุณได้แล้วก็สำเร็จนะคะ มีกองไพ่มาเลือกสี่กองค่ะ กองแรกนะคริสตัลสีฟ้ากองที่สองคริสตัลสีชมพูกองที่สามคริสตัลสีเหลืองกองที่สี่คริสตัลสีแดงนะคะ เลือกกองไพ่เลือกสีคริสตัลที่คุณชอบ เรื่องราวที่อ่านหน้าไพ่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับเรื่องราวที่ดีๆนะ ได้เจอเรื่องราวที่ดีๆ ยิ่งวันนี้เป็นวันอะไรทุกคนรู้ดีนะคะ เป็นวันแห่งความสำเร็จ โชคลาภความมั่งคั่งความร่ำรวย ถ้าหวังในเรื่องของโชคลาภนะ ก็ขอให้ได้นะ ก้อนใหญ่ๆนะคะ ส่วนใครที่หวังในเรื่องของความรัก ขอให้เจอคนรักที่ดีๆ นิสัยดีๆ ศีลเสมอกันนะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองหนึ่ง คริสตัลสีฟ้านะคะ วันนี้สิ่งที่คุณหวังอยากจะได้จะสำเร็จไหมนะ แล้วก็จะได้ไหมนะ เรามาดูนะว่าคุณหวังเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูว่าเรื่องราวที่คุณหวังนั้นนะ เป็นเรื่องอะไรเอ่ยนะคะ ห้าเหรียญนะ บางคนบางท่านคือเหมือนกับว่าสถานะนะ ความรู้สึกนะตอนนี้เวลานี้ร้องไห้นะคะ เหมือนกับว่าล้มละลายเลยเนาะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็คือพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะ พยายามที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือเปล่า อยากจะเป็นคนที่ร่ำรวยนะ มีความมั่งคั่งนะคะ อยากจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มีความสำเร็จ มีความสมบูรณ์ มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีนะคะ อยากจะได้โชคลาภ อยากจะได้โอกาสดีๆนะคะ แล้วก็ The Chariot เหมือนกับว่าคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ หวังว่า กำลังที่จะนะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าขอให้ได้โชคลาภเงินทอง ประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยนะคะ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาการเงิน สภาวะหนี้สินต่างๆ เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะจากโชคลาภในวันนี้นะคะ แล้วเรามาดูซิว่านะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นไหมนะคะ สิ่งนั้นจะสำเร็จนะ อย่างที่คุณหวังไหมเอ่ยนะคะ โชคลาภการเงินนะคะ การเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ คุณจะได้ไหมวันนี้นะคะ จะสำเร็จไหม คุณจะได้โชคลาภแล้วก็ความสำเร็จนั้นไหมนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ Queen of Swords คุณจะได้โชคลาภแล้วก็ความสำเร็จนั้นไหม นะคะ คุณจะมีการตัดสินใจนะคะ เคลียร์ปัญหา ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ด้วย การที่ไปนะคะ ขอร้องนะคะ ขอความช่วยเหลือจาก คนที่คุณรู้จักนะคะ หรือว่าขอเครดิตนะคะ กู้ยืมเงินเพื่อที่จะเหมือนกับว่า ขอ เงินก้อนใหญ่ๆนะจากธนาคารจากเอ่อที่เขาปล่อยเงินกู้นะคะ เพื่อที่จะมานะเคลียร์หนี้สินเล็กๆน้อยๆนะ รวมเป็นก้อนเดียวกันเนาะนะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเออจะได้ไม่ต้องเสียเสียดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยนะคะ เพราะว่า ห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณอะเสียใจแล้วก็ผิดพลาดนะที่ใช้ชีวิตล้มเหลวมาด้วยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า The World เนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้นะ หรือว่าโชคลาภของคุณเนี่ยนะคะหรือว่าเงินก้อนที่คุณนะไปพูดตกลงนะคะ หรือว่าไปขอยื่นเครดิตเนี่ยคุณจะได้นะคะ The World เนี่ยนะมันเป็นเหมือนกับว่าโชคลาภสิ่งที่คุณจะได้นะคะได้ความสำเร็จครั้งนี้นะได้โอกาสครั้งนี้มาเคลียร์แน่นอนนะคะในปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะหวังในเรื่องของการเงินหรือว่าการติดต่อนะคะการจะเดินทางไกลด้วยก็ได้ในบางคนท่านมองว่าคุณน่าจะติดต่อนะคะหรือว่าวางแผนที่จะเดินทางไกลเพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศด้วยก็ได้ ก็จะได้สมหวังเนาะนะคะได้มีโอกาสเดินทางไกลหรือว่าได้มีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ เงินจากการช่วยเหลือเงินจากการขอเครดิตนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะหรือว่าเรียกว่าอาจจะได้โชคลาภ นะคะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินด้วยก็ได้นะ The World เนี่ยนะคะ เรามาดูนะว่าลัคนาราศีของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ Aquarius นะคะราศีกุมชาวธาตุลม Scorpio ราศีพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำแล้วก็ไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวันที่เกิดของคุณก็เป็นวันที่สี่วันที่แปดวันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะคะขอให้มีความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีโชคมีลาภวันนี้นะดั่งใจหมายนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ คิตตันสีชมพูกับหัวข้อพีเดที่ว่าวันนี้สิ่งที่คุณหวังอยากจะได้จะสำเร็จแล้วก็ได้ไหมนะก่อนอื่นเรามาดูเรื่องราวที่คุณหวังกันดีกว่านะคะ เรื่องราวความสำเร็จนะคะที่คุณหวังอยากจะได้คือเรื่องอะไร โอ้นะคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเหมือนกับหวังว่าคุณ กำลังจะไปขอโอกาสหรือว่ากำลังจะไปบอกรักใครนะหวังในเรื่องราวของความรัก หรือว่าหวังให้นะคะคนที่รักอะนะคะมาคุยด้วยนะคะไม่เหมือนกับว่าคุณกับคนรักของคุณห่างกันนะหรือว่าไม่ได้ค่อยคุยกันแล้วนะหวังให้คนเก่าคนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่ากลับมาคุยกันนะเพราะว่าตอนนี้อาจจะโกรธกันหรือว่าบึ้งตึงใส่กันเห็นไหมหวังว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาครองคู่เป็นคนรักกันอ่ะเป็นภรรยาเป็นสามีกันเหมือนเดิมเนาะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะจ๊ะขอให้สมรักสมหวังเพราะว่าคุณอาจจะเลิกกันไปกับเขาแล้วแล้วก็ไม่ได้คุยกับเขาแล้วหรือว่าห่างกันไปแล้วคุณหวังว่าอยากจะให้คนเก่ากลับมานะมาคุยแล้วก็มาเคลียร์ปัญหานะไม่อยากจะบึ้งตึงใส่กันไม่อยากจะเงียบหายไปจากกันอย่างนี้เพราะว่ารักเขาอยู่นะคะอยากจะใช้ชีวิตคู่อยากจะครองคู่เป็นคนรักกันเนาะเรามาดูซิว่านะคะคนที่หวังในเรื่องราวของความรักคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะคนรักเก่าของคุณจะกลับมาไหมนะคะ สิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหมนะคะ โอ้สำเร็จจ้าคนรักเก่าจะกลับมานะยินดีด้วยนะจ๊ะ Happy Ending นะคะแล้วก็ Happy in Game นะ Happy in Love นะจ๊ะคนรักเก่าของคุณจะกลับมาใบเดียวพอไหมนะคะแต่คุณก็เหมือนกับว่า ตอนนี้นะคะห้าเดือนนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะคุณคิดถึงเขามากๆเลยคุณร้องไห้นะคุณคร่ำครวญคิดถึงเขากินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะเขาจะกลับมานะแต่ไม่ใช่ สี่เดือนห้าเดือนนี้อาจจะกลับมานะคะ อาจจะกลับมา ไม่ใช่นะคะถ้าเป็นระยะเวลาเนาะน่าจะกลับมาประมาณเดือนสี่เดือนห้านะคะคนคนนี้คนรักเก่าของคุณหรือว่าจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือว่าถ้าเป็นระยะวันนะขอให้เป็นวันที่ห้านะคะหรือว่าขอให้เป็นวันที่สี่ของเดือนนี้ เออของเดือนหน้าด้วยดีกว่าเนาะหรือว่าบางคนท่านคือแบบอืมเครียดนะคิดถึงคนรักคนนี้มากเลยนะคะ เร็ววันนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะเห็นไหมสี่ถ้วยนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนสี่ด้วยก็ได้เนาะเดือนเมษายนนี้นะคะขอให้คุณได้นะคะ รับความรักนะได้คนรักเก่ากลับมานะคะ ขอให้คุณสมรักสมหวังเนาะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะจ๊ะขอในเรื่องราวของความรักเนาะเรามาดูลัคนาราศีของคุณและคนรักนะคะซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟ เอิร์ธนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร วีนัสนะคะ ราศีตุลราศี พฤษภนะคะซัตเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดินวันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่สิบสามวันที่สิบหกวันที่สิบเก้าแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะกับหัวข้อพีเดที่ว่า วันนี้ สิ่งที่คุณหวังอยากจะได้จะสำเร็จนะแล้วก็จะได้ไหมก่อนอื่นเรามาดูว่านะความรู้สึกความนึกคิดนะสิ่งที่คุณอยากจะหวังคือเรื่องอะไรนะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย คุณหวังเรื่องอะไรนะ โอ้นะจ๊ะ หวังเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะหวังเรื่องการแต่งงานหวังเรื่องเกี่ยวกับคนรักคนที่เคยแต่งงานกันหรือว่าคนที่เคยวางแผนที่จะแต่งงานกันนะคะ หรือว่าแฟนของคุณภรรยาของคุณสามีของคุณนะคะ คุณหวังว่าอยากจะให้เขานะคะตกลงปรงใจนะคะมาสู่ขอคุณมาขอคุณแต่งงานไม่อยากจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยในความลับนะคะหรือว่าเป็นบ้านหลังที่สองคุณอยากเป็นบ้านหลังที่หนึ่งสำหรับเขานะพลังงานของคุณคือแบบว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มี sixth sense ด้วยนะ คุณมีพลังงานของการที่แบบว่าเอออ่านใจคนได้ หรือว่ามีความรู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่าจะแต่งงานกับคนนี้ดีไหม หรือว่าอยากจะแต่งงานกับคนเนี้ยแล้วเขาจะมาขอเราแต่งงานไหม มันมีความรู้สึกว่าตัวคุณอะเอ่ออยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนในความลับเนาะ นะคะ The Judgment ก็ไม่รู้จะ แก้ไขยังไง ก็ไม่รู้จะบอกกับเขายังไงว่าเมื่อไหร่จะชัดเจนกับคุณอะไรประมาณนี้เหมือนคุณหวังว่าให้คนรักของคุณอะตัดสินใจเลือกแต่งงานกับคุณ หรือว่าเลือกชัดเจนกับคุณเลือกขอคุณแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูนะว่าสิ่งที่คุณหวังหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะได้เนี่ยนะคะจากเขานะคะหรือว่าสถานะความชัดเจนจากเขาเนี่ย นะคะคุณจะได้ไหมคุณจะได้สมหวังไหม จากแฟนคุณภรรยาสามีของคุณเนาะ รู้สึกว่าคุณเครียดอะคุณคิดมากนะคะ คุณคิดเยอะคุณเหมือนกับว่า คุณหาทางออกไม่ได้นะตอนนี้เวลานี้นะคะ The Magician นะคะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณหวังนะคะ พลังงานที่คุณสื่อออกมาหรือว่าความคิดของคุณเนี่ย โอ้โหนะจ๊ะคุณและเขา ได้เป็นเนื้อคู่กันได้เป็นภรรยาเป็นสามีกันได้แต่งงานกันได้เป็นคนรักกันนะคะปาฏิหาริย์จะทำให้คุณกับเขาได้ครองคู่อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าคุณกลัวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีระยะทาง มีระยะห่างหรือว่าเลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วแต่เขาหายไปเพราะว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบของการที่ว่าทำอะไรที่มันถูกต้อง นะคะแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะมาขอคุณแต่งงานมามั่นหมายสู่ขอคุณตามจารีตประเพณีของคุณนะคะ The Star เพราะว่านะคะเขายังรักนะคะแล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่ยังมีคุณอยู่ในชีวิต The Star เนี่ยนะคะคุณเป็นคนสวยคนหล่อคน perfect มากๆเลย นะคะคนคนนี้จะกลับมาแน่นอนเมื่อเขาหายไปจากคุณ นะคะเรามาดูซิว่า สิ่งที่คุณหวังนะคะจะสำเร็จไหม จะได้ไหม เขาจะมาเมื่อไหร่นะคะขอระยะเวลาก่อน เพราะว่าคุณหวังว่าอยากจะให้เขากลับมานะคะมาขอคุณแต่งงานทำอะไรที่มันถูกต้องชัดเจน เจ็ดเหรียญนะคะน่าจะเป็น นะคะระยะเวลาเจ็ดเดือนเนาะ เจ็ดเดือนเจ็ดวันวันที่เจ็ดเดือนหน้าหรือเปล่านะคะ เนี่ยเพราะว่าคุณน่ะอยากจะได้ความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆเลยคุณหึงเขา คุณห่วงเขาเนี่ย The World in Reverse นะคะมันจะเกิดขึ้นนะคะเร็ววันนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าอาจจะเหมือนกับว่าในความรู้สึกของคุณคือ อยากจะให้เกิดขึ้นเร็วๆเนาะเพราะว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตคู่กับเขาเป็นแฟนเป็นภรรยาสามีกับเขานะคะ รู้สึกว่ามีความสุขอะนะคะรู้สึกว่ารอไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วนะคะอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขานั่นเองนะคะเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาแล้วก็มาทำอะไรที่มันชัดเจนทำอะไรที่มันถูกต้องนะคะแต่ขอให้คุณรอนะคะ จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สามนะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขา ว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด ลิบราราศีตุลนะคะ ชาวธาตุลม อควาเรียสราศีกุม แคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดิน พลูโตนะคะชาว ธาตุลม มิถุนตุลกุมวันที่เกิดของคุณและเขาก็เป็นวันที่เจ็ดวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบสองสามารถเข้ามารับเอาพลังงานดีๆเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณได้นะคะไว้ใต้คลิปเลยเนาะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่กองสุดท้ายคริสตัลสีแดงกับหัวข้อพีดีที่ว่าวันนี้สิ่งที่คุณหวังอยากจะได้จะสำเร็จแล้วก็ได้ไหมนะคะสิ่งที่คุณหวังอยากจะได้นะคะจะสำเร็จแล้วก็จะได้ไหมแล้วคุณหวังเรื่องอะไรล่ะเรามาดูนะคะคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่คริสตัลสีแดงนะคะคุณหวังเรื่องอะไรคุณอยากได้เรื่องอะไร สี่เหรียญนะคะ บางคนบางท่านอาจจะหวังในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่เคยเป็นคนรักที่เคยเป็นภรรยาเป็นสามีกันเคยคบเคยคุยกันนะคะรู้สึกหวงรู้สึกคิดถึงนะคะคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงความสัมพันธ์เก่าคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆที่มันจบไปแล้ว นะคะเดี๋ยวจะกลับมาขอโอกาส อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเขาหรือว่าอยากจะคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้สิ่งที่คุณต้องการหรือว่าคนที่คุณต้องการเนี่ยนะคะเขามีความเพียบพร้อมเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเคยเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นสามีกันกับคุณอ่ะเคยรักกัน นะคะ Ace of Cups เป็นรักแรกของคุณหรือเปล่านะคะเป็นความรู้สึกแรกเป็นความรักที่คุณเหมือนกับว่ามาเจอกับเขาแล้วก็อาจจะจบไปโดยที่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะจบนะคะแต่คือเหมือนกับว่ามีระยะทางหรือว่ามีปัญหาเข้ามานะถ้าเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มันต้องเหนื่อยมันต้องพยายามนะคะคุณก็เหมือนกับว่าอยากจะกลับมา มีความสัมพันธ์แบบนี้กับเขาคนเดิมน่ะนะคะคืออยากจะติดต่ออยากจะคุยกับเขาเนาะเรามาดูซิว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์เดิมไหมจะได้ติดต่อคุยกันไหมจะได้กลับมาหากันไหมนะคะ คนทางไกลชาวต่างชาติคนต่างจังหวัดนะคะคนที่แบบไม่ได้อยู่กับที่เนาะนะคะ สี่ดาบเขานิ่งนะคะ เขานิ่งหรือว่าคุณนิ่งเอ่ยอืมนะจ๊ะเขานิ่งหรือว่าเขาไปสนใจสิ่งอื่นนะคะไปโฟกัสสิ่งอื่น ไปโฟกัสการงานการเรียนของเขานะคะ ดูเหมือนกับว่าเขานิ่งเฉยใส่คุณเนาะ แล้วก็นะคะดูเหมือนกับเออ ความรู้สึกของคุณที่มองเขาไปเนี่ยคือเขารู้สึก เหมือนโตขึ้นไหมหรือว่าเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่เป็นคนทางไกลชาวต่างชาตินะคะเจอกันในโซเชียลออนไลน์ นะคะหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่คุยกันเฉพาะในโซเชียลออนไลน์แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้นิ่งใส่คุณเฉยใส่คุณแล้วคุณก็นิ่งแล้วก็เฉยเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้คิดถึงกันนะคะร้องไห้โหยหามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชอบ แอบนะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆแล้วก็มานั่งร้องไห้คนเดียวด้วยนะเรามาดูซิว่าคุณและเขาจะมีโอกาสที่จะติดต่อมาหากันไหมเอ่ยเพราะว่าดูนิ่งจังเลย นะคะ จะได้ติดต่อมาหากันไหม จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม เจ็ดดาบ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือว่าฝ่ายคุณที่แบบ เคยทำตัวลับๆล่อๆนะคะ ไม่ชอบมาพากลมามาหายหายนะคะ ดูเหมือนกับว่าขี้หึงหรือว่าอารมณ์ร้อน นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าคือหายจากกันไปแล้ว แต่ก็คิดถึงกันอยู่ ยังรู้สึก นะ ถึงความสัมพันธ์เก่าๆ อดีตเก่ายังผูกพันกันอยู่เนาะ นะคะ สามดาบ มีปัญหาในเรื่องของ การที่ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าไม่เอาอกไม่เอาใจ ไม่ใส่ใจเขาด้วยก็ได้นะ หรือว่าเขาไม่ใส่ใจคุณ ทำร้ายหัวใจคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเหมือนกับว่าเจ็บปวดแล้วก็เสียใจอาจจะเดินออกมานะ แต่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ คุณภาวนาให้คนรักเก่า แฟนเก่า คนคบคนคุยเก่า รักต่างวัยของคุณนะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณนะ กลับมานะคะ มันเหมือนกับว่ามีพลังงานของคนคนนี้ก็อยากจะกลับมานะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรที่นิสัยไม่ดีกับคุณอะนะคะ เขาเลยก็เลยเหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะกลับมา รู้สึกว่าจะต้องพยายาม รู้สึกว่าจะต้องหาคำพูดนะคะ มาแก้ตัว นะคะ เรามาดูซิว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมเอ่ย โหนะจ๊ะ เขานิ่งมากนะคะ เขาดูสุขุม เขาดูเยือกเย็นมากเลยอ่ะ เขานิ่งใส่คุณมากเลยนะคะ เขานิ่งอยู่ในพื้นที่ของเขาอ่ะนะคะ The Chariot เขารู้สึกเหมือนกับว่าโมโห โกรธคุณอยากจะเอาชนะคุณด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีอะไร นะคะ มาเหมือนกับว่ามาติดต่อมาหาคุณอ่ะ ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไง ไม่รู้จะมาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณยังไงนะคะ เหมือนเขานิ่งกำลังคิดหาวิธีอยู่นะ แปดดาบบางคนท่านนะ ด้วยความที่ว่าคุณก็บล็อกเขา เขาก็บล็อกคุณ หรือว่าคุณบึ้งตึงใส่เขา คุณไม่คุยกับเขา ก็เลยทำให้เขาไม่รู้จะติดต่อมาหาคุณยังไงดีนะคะ บางคนท่านคือบล็อกแบบ บล็อกโซเชียล บล็อกการติดต่อเลยนะ เพราะว่าเจ็บปวดมากๆ เสียใจมากๆนะคะ แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้คือเขาติดต่อมาหาคุณไม่ได้นั่นแหละนะคะ ก็คุณก็ถ้าแบบว่าบล็อกโทรศัพท์ หรือว่าเหมือนกับว่าคิดถึงเขาก็เหมือนกับว่าเพ้อเพ้อในโซเชียลหน่อยนะคะ คิดถึงคนเก่าขอให้เธอกลับมา เผื่อเขามาส่องดูคุณแล้วเขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ แล้วคุณก็ไปปลดบล็อกด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่ก็ถึงจะมีโอกาสนะคะ เรามาดูนะคะว่า ลัคนาราศีของคุณและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด แอร์นะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมินีนะราศีมิถุนชาวธาตุลมนะคะ แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ ซัสซิเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สามวันที่สี่วันที่เก้าแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าสามารถเข้ามารับเอาพลังงานเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆนะคะไว้ใต้คลิปได้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามค่ะ